289 ผ่อนสั้นๆ 3 ปีจบๆ ค่ะ คันนี้เป็น Isuzu mu7 3.0 VGS Gold Series คันนี้เป็นตัว Primo นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ปี 2008 ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดระยะสั้นค่ะ แค่ 3 ปีก็จบค่ะ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้ค่ะ ไม่บวกแวตเพิ่มนะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยค่ะ 3.0 ดีเซลนะคะ รถ 7 ที่นั่งราคาประหยัดนะคะ ใครตามหามาดูคันนี้ได้เลยค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีค่ะ แรงๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ มีหน้าจอมาให้แล้ว คอนโซลยังสวยๆอยู่เลยค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ กระจกไฟฟ้า เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายตามสไตล์เลยค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ รถครอบครัวราคาประหยัด ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ